รำลึกสืบนาคะเสถียรสามสิบห้าปีเนินมังกรโคโมโด อ่ะผมให้พี่เป็นคนแรกเลยนี่คือดันคนที่หนึ่งนะครับ ไป อ่าผ่านไปคนที่หนึ่ง มาคนที่สอง คนที่สอง เอาดีๆเอาดีๆ พร้อม เอออย่างนี้ต้องเอาไม้เพิ่มแล้ว มาครับ ได้โย โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ตายแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโดนเอาไปแล้วโอ้โหต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ผ่าน ยังไง ยังไงดี อย่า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  อย่าอย่า มาทางนี้ ยับ ได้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  มา พร้อมทำการแสดงเนินที่หนึ่ง พร้อมยังครับ ตั้งลำครับ ตั้งลำไปดีตั้งลำไปดี โอ้ย อย่าคิดไปใกล้นะครับ พร้อม ผ่านไป มากลับรถใส่เลยกลับรถใส่เลย
ทีมงานวัยรุ่นเขากระล่อนครับผม
มา พร้อมโชว์ยังพร้อมโชว์ยัง
พร้อมครับ
พร้อมโชว์เตรียมตัวจะบินมาแล้วนะครับ จะบินเอนดูโร
ยากตรงไหน
อ่าจะบินบอกหาไม้ไม่ทันอ่ะ เอ๊ะ ทำไมเขาออกทำไมเขาออกซ้ายกันหมดเลย ฮะ ทำไมทำไมเขาออกซ้ายกันหมดเลยอ่ะ เป็นไร ไป เรียบร้อย จะบินเอนดูโร จะบินบอกสบาย พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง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  พร้อมยัง อ่า ลายที่หนึ่งอ่าต่อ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  เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะจ๊ะ รถอะไรก็ไปได้ ขึ้นไปแล้ว อัพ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 เอาเอาโอ้ย
เล่นต่อหน้ากล้องเลย
หนึ่งช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
เห็นกล้องไม่ได้
หนึ่งช็อต ใจเย็นครับเราไม่รีบเราไม่รีบเราไม่รีบ
ไม่พอเทค
รถอะไรก็ไปได้นะครับ ถ้าขี่ขึ้นแล้ว ลงมาเอาสติกเกอร์เนอร์ รูดเบนซิน รูดเบนซิน รูดเบนซิน
นั่นน่ะ ยิงตามกล้องก่อนยิงตามกล้องก่อนเลย
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ
เอ๊ะเห็นเห็นกล้องไม่ได้เลยเนี่ยเห็นกล้องตากล้องไม่ได้เลย
มายังไงมายังไงเนี่ย มาแล้วนะครับตะลุด เอาเอา ขอบฮะ เออ ว่าไงจ๊ะ โอ้
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้แกแรงตึงเนาะ
ต่อครับเมื่อกี้ยันต่อครับ
อ่าเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> เหี้ยสับโม่
เฮ้ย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 
ขอติ๊กเกอร์อันนี้
นี่นี่พี่บอกว่าต้อมขอติ๊กเกอร์พอถามว่าบังลมหรือเปล่าไม่ใช่ใครบังลมใครบังลม
นี่น้องบางลมนี่ได้
นี่มึงได้แล้ว
นี่ของจริงของจริงเขามาแจกจริงแจกจริงแจกจริง
นี่รถอะไรก็ไปได้เมื่ออันนี้ สติกเกอร์นี้ต้องมาเอามังกรโคโมโดเท่านั้นได้แล้วนะเอาไปติดเลยนะโอเคเยี่ยม
อ่านี่ต้องมานี่
นี่แหละครับ อันนี้ของแท้
ต้อมกระชายดำมาแจกของแท้
สองห้าศูนย์ไอ้เหี้ยลายนู้นลายบางลม
ไปดิไปดิไปดิ
มาแล้วต้อมกระชายดำ
ไปเลย
เร็วอ่ะโมหน่อยดิโมหน่อยดิว่าเป็นยังไงบ้างพี่ต้อม
ฮะ ฮะ
โมหน่อยดิเป็นยังไงบ้าง
ลายเอ้า
เอ้าเขาเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นหมดแล้ว
on on on
หาแล้วครับ
ไปทางนั้น on
เอาเอามา
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ใครใครหลบ on นะครับใครหลบ on นะ เออ ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ เอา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 แล้วเอาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เอฟ ซี ขึ้นมา ได้อยู่ ตอนนี้เรารอรถบังลมนะครับ รถบังลมจะขึ้นมาทำการรับสติกเกอร์ตรงนี้กันนะครับ หลังจากที่ดันเสร็จนี่ครับนี่คือนี่คือโฉมหน้าบุคคลที่ได้นะครับ ฉะนั้นสติกเกอร์นี้ มา ฮ่าฮ่า อ่า คือเนินนี้นะครับลงมาต้องห้ามจอดนะครับ ส่งเลย นี่นะครับ เนินนี้นะครับลงมาห้ามจอด